สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ที ดี เอส นะครับผม Tower Defense Simulator กันอีกแล้ว เย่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 นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวตัวที่ผมยังไม่ได้รีวิวเลยนะ แค่พูดถึงแบบเอ่อข้อมูลคร่าวๆของเขาเฉยๆนะครับ นั่นก็คือเจ้า Freezer นะครับตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเอาตัวหนึ่งออกเอาตัวไหนออกดีเอา Excel ออกแล้วกันนะครับผมใช้ minigun กับ Freezer นะครับ วันนี้เป็นเอ่อเขาเรียกว่า ต่อเนื่องกันไปเลยนะนี่ครับผมเจ้า Freezer ตัวนี้นะครับ มันทำอะไรได้นะครับ คือเราพูดถึงกันในคลิปแรกๆแล้วนะครับ แต่ว่าเราไม่เคยเอาเขามาโชว์แบบเต็มที่สักทีนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ไปดูกันเลยนะครับว่า Freezer นั้นมันโหดแค่ไหนกันเชียวครับผมไปดูกันเลย อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อรับชมเกมสนุกๆก่อนใครกดเลย โอเคนะครับ แล้ววันนี้เราก็มากับโอ๊กเหมือนเดิมนะครับ กับด่านพอร์ตแลนด์นะครับครับผมวันนี้เราจะมี Freezer มาช่วยเหลืองานแล้วเหรอเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไปดูในเกมครับผม โอเคเข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับ ผมก็จะเลือกเอ่อ difficult ของเกมก่อนนะครับ ก็จะเลือกเป็น Mountain เหมือนเดิมนะครับว่า เราไม่ต้องสู้ยากเกินไปนะ แล้วก็วันนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมเราจะ เริ่มจากนี่ครับ Soldier วางไปก่อนเลยครับ แล้วก็วางฟาร์มด้วยหนึ่งอันแบบนี้นะครับ ตามสูตรนะครับ แล้วโอ๊กก็ไปฟาร์มเหมือนเดิม <laughs> ตามสูตรของเขานะครับเออเดี๋ยว Freezer เดี๋ยวมาแน่นอนใจเย็นๆนะ เฮ้ย wave แรกกำลังจะมานะครับ ในอีกแปดวิ ห้าสี่สามสองหนึ่งไอ้แต่ปุ่ม W ผมเป็นไรเนี่ยเดินไม่ค่อยได้นะเออแปลกๆนะครับ อ่ะโอเค มากันเลย ไปดูซิ Soldier ของเราเนี่ยครับ เฮ้ยมันมีนี่เหรอ <laughs> มันมีอ๋ออันนี้ บนหมวกมันมีนี่เหรอครับ อ๋อเป็นไฟใช่ไหม Soldier ของเรานะครับ มาแล้ว อัปเกรดไปดีนะครับ wave สองก็ยังสู้ไหวอยู่นะ เหมือนเดิมนะครับพยายามให้มันมีพื้นที่ในการยิงเยอะๆนะ มันก็จะเรียบร้อย ผ่านแบบง่ายๆ easy easy เฮ้ยตังค์ไม่พออัพ ไม่พอวางฟาร์ม โอเคผมจะวางฟาร์มให้ได้เงินหกร้อยนะครับเพื่อจะอัพ Soldier เป็นเลเวลสองนะ อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยวางไว้ก่อนแล้วกันนะ ให้มันยิงกันไปก่อน ยิงไปก่อนเพื่อน ยิงก่อนเพี้ยน การมันเพี้ยน อือโอเค อ่ะอัปเกรดมา ตังค์ยังไม่พอ โอเคครับ ตังค์ยังไม่พอก็วางฟาร์มไปก่อนนะครับ ให้มันแบบมีเงินหกร้อยแบบในทีเดียวอ่ะ เออ จะได้อัพทีเดียวไปเลยนะ อัพทีเดียวมันก็จะได้ยิงทีเดียว <laughs> ยิงหลายทีมันแรงๆขึ้นหน่อย เออ ตอนนี้ wave สี่แล้วนะครับ ผมก็ยังชิวๆอยู่นะ เดี๋ยวมาแน่นอนครับ เดี๋ยวมาแน่นอน สามร้อยห้าสิบเองตัวนี้ ถูกมากนะครับ คุ้มค่าต่อการวางจริง อ่ะ วางมาเลยครับผม ฟาร์ม โอเค สามร้อยเก้าสิบ อันนี้ก็ยังน่าจะชิวๆอยู่นะ เออ ผมอัพฟาร์มมาเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้อัพมาด้วยนะ โอเค สี่ฟาร์ม รอบนี้น่าจะได้นะ หกร้อย โอเคครับ หกร้อย ผมก็อัพเป็นเลเวลสองมาเลยนะครับ นี่ก็สามารถที่จะยิงเร็วขึ้น ยิงแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ยิงเห็น hidden ด้วยนะตัวนี้ นี่ โหดจริง โหดจริง Soldier ราคาถูกด้วยนะครับ อ่ะ มาวาง Freezer กันหน่อยครับ นี่ครับ เจ้า Freezer ตัวนี้ เป็นไง ระยะการยิงของเขาจะไม่ไกลมากนะครับ ก็แค่แปดเองนะครับ แล้วก็ทุกๆสามวิจะยิงหนึ่งครั้งนะครับ นี่ครับ เออ นี่ครับ ก็เป็นตัวแบบ slow ได้นะ ก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับ นี่นี่นี่ อันนี้คือเลเวลศูนย์นะ ผมอัปเกรดฟาร์มมาก่อน โอเค อ่ะ ทีนี้ผมจะเพิ่ม เอ่อ Soldier เข้าไปอีกหนึ่งตัวครับ อ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ มันจะเริ่มยากนะครับ <laughs> มันจะเริ่มมี มันจะมีตัวถึกๆเดินออกมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังภัยดีๆนะ เป็นไง แค่เวลศูนย์ก็คุ้มนะครับ มันช่วยชะลอได้บ้างนะ มันจะแบบช้าหน่อย เนี่ยเห็นปะ ดูดูเห็นปะ มันก็ช่วยได้เยอะนะ ดูดิ สตันได้แป๊บหนึ่งก็ยังดีนะครับ อ่ะ เห็นไหม มีสตันตัววิ่งเร็วนะครับ เออ ก็โอเคอยู่นะ เนี่ยครับ ทำให้ monster มันได้เดินช้าลงนะ อ่ะ ผมอัพฟาร์มไปเลยครับ โอเค อ่ะ ตังมีหกร้อยแล้วนะครับ นี่ แล้วตรงนี้มี Excel ด้วย Excel ของเราก็จะสบายนะ ยืนตรงนี้ อีตัว Freezer ของเราเนี่ยมันจะแตกต่างจาก มันจะแตกต่างจากตัวช็อตนะครับ เพราะว่ามันจะยิงเป้าหมายเดี่ยวนะ ตัวนี้นะ โอเค เอ้ย ผมอัพฟาร์มก่อน ไม่ทันว่ะ <laughs> อ่ะ ผมอัพมาเป็นเลเวลสองนะครับ จะทำให้ เอ่อระยะยิงไกลขึ้นนะครับ แล้วก็ ทำให้แข็งนานขึ้นด้วยนะครับเลเวลสองครับหน้าตาก็ยังเหมือนเดิมนะ เลเวลสองเขาน่าจะเพิ่มถุงมือมานะ เลเวลสามครับใช้เงินสี่ร้อยระยะการยิงไกลขึ้นครับ เลเวลสี่ใช้ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ปึ๊บนี่ก็มี หมวกกับผ้าพันคอนะครับ เออก็จะยิงเร็วขึ้นนะครับแล้วก็มี damage สองด้วยนะ โอเคครับ ประมาณนี้นะ นี่ระยะยิงก็ไกลขึ้นนะครับ โอเคสบายๆนะชิวๆ อ่ะผมอัพฟาร์มไปก่อนแล้วกันนะจะได้มีตังค์นะครับ โอเคมีตังค์พันเก้าแล้ว แต่ว่า Freezer เรายังไม่เห็นเอ่อตัวล่องหนแฮะ นะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนนะครับว่าเขาจะเห็นตัวล่องหนหรือเปล่านะ อ่ะผมมีตังค์แล้วนะครับผมก็จะ เพิ่มตัว damage เข้าไป damage อ่าเอานี่เอามาแอบอยู่ตรงนี้แล้วกันนะตัว damage ของผม อัพมาสองเลเวล ให้เขาช่วยยิงนะครับ minigun ทองของผมนั่นเอง เอาล่ะเรียบร้อย เพิ่มฟาร์มไปสักหน่อยเดี๋ยวจน โอเคครับมี สองพัน กว่านะครับอัพมาเลย สองพันห้าร้อย อ่ะ ตอนนี้ก็จะทำให้ เขามีระยะการยิงที่ไกลขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเราอัพเป็นเลเวลเต็มเนี่ยก็จะเป็น โอเคก็คือ ลด defense ด้วยนะครับแล้วก็ค้างนานขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ยิงเร็วขึ้นแล้วก็ไกลขึ้นครับใช้เงิน ห้าพันสี่ร้อย ในการอัพ โอเคนะครับผมก็จะยังไม่อัพแล้วกันตอนนี้รอไว้ก่อนนะครับ อ่ะผมจะมา วาง นี่ดีกว่าครับ commander ไว้ด้านหลังนะครับ อ่าอัพเกรดมาสองเลเวลนะครับเพื่อให้เขาได้ยิงเร็วขึ้นนั่นเองนะ โอเคอันนี้ก็อัพเกรดฟาร์มไปครับ เอาล่ะ ถ้าเรามัวแต่ไปอัพ Freezer นะครับเราจะไม่ได้อัพ damage นะ จะทำให้เรา แย่นะครับ ต้องอัพ damage มาก่อนนะ โอเค ได้อยู่นะครับ โอเค ไงมันก็ช่วยในการชะลอศัตรูได้เยอะเยอะอยู่นะ ผมว่าก็คุ้มอยู่นะครับ เออแต่ว่ามันมองไม่เห็นตัวหายตัวดิ นะครับอันนี้ก็คืออาจจะเป็นข้อเสีย เพราะงั้นเนี่ยผมอัพ Soldier มาก่อนแล้วกันนะครับ เลเวลเต็มสักตัวหนึ่งก็ยังดี อ่ะ อัพฟาร์มมาด้วย โอเคตอนนี้น่าจะอยู่ได้แล้วนะครับ สบายสบาย มี Accel อยู่นะครับโคตรเท่เลย ดูนะครับหน้าตาเขาตอนนี้ โอ้โห หน้าตาตอนนี้ครับ เอสกิโมมาก โอเค อ่ะ อัปเกรดฟาร์มไปสักหน่อยครับ ตังเยอะเกิน เดี๋ยวตังเยอะเกินนะครับ อัพ Soldier มา เอ้ย ผมเอาไปนี่ดีกว่าครับ นี่ minigun นะครับ เพิ่ม level minigun หน่อย จะได้ยิงเร็วๆนะ เออ นี่ผมชอบเสียงยิง Soldier มากเลย ยังดุ ยังดุ โอเค ตังมีแล้ว อัพฟาร์มสักหน่อย มาวางไม่ทันอีก โอเคครับ อัพฟาร์มมาสักหน่อยครับ ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะ ฟาร์ม โอ้ minigun นี่ยิงอย่างรัวครับ นี่ครับ Soldier พร้อมกับ ยิง slow ไปไง slow ไปดิ slow ไปดิ slow ไปดิ โอเค เนี่ยมันลดลดเกราะเพิ่มด้วยนะ ถ้าเราใช้ ห้าพันสี่ร้อย นี่ครับ อ่ะ ลดเกราะเพิ่มไปด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะ ยิงเร็วขึ้นด้วยครับนี่ แอร์ Freezer ของเรา ดีครับนี่ ใช้ได้อยู่นะ แต่ว่ามันไม่ได้ยิงตัวไอ้นี่ครับ พวก hidden เนี่ย มันยิงไม่ได้นะ เออ แต่มันลดเกราะได้ มันก็ใช้ได้อยู่ครับ ผมว่ามันก็โอเคนะ นี่ครับ ร่างแบบ ร่างสมบูรณ์แบบของเขานะครับ จะหน้าดำๆแบบนี้นะ ผมว่าเท่สุดเลยนะครับ ชุดดำ เปลี่ยนชุดดำด้วย โอเค ตังมาแล้ว ตังเริ่มมาแล้วนะครับ ใช้ แปดพันหนึ่ง ในการอัพเต็มนะ minigun อัพ minigun ไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเค minigun เต็มหนึ่งตัวแล้วครับ กันทองของผม โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะเริ่มอัพฟาร์มให้เต็มแล้วนะ ตอนนี้ wave ยี่สิบหกแล้วนะ โอเค เฮ้ย กดซะหน่อยไหม โอเค มันออกมาไม่ได้แล้วนะ สบายๆแล้วนะครับ โห นี่ถ้ามีมีตัว Freezer สักหลายๆตัวนะ ไอตัววิ่งเร็วนี่วิ่งออกมาไม่ได้เลยนะ แต่ขอขออัพฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไม่มีตังค์ เดี๋ยวตังค์หมดตูด โอ้โห ดูดิ Accel หกตัวครับ <laughs> ยืนกับ Freezer นี่ผมบอกเลยว่า ออกมาบอดได้ดอก อัพไปเลยครับ เฮ้ยโหไง stun รัวๆไปดิ stun รัวๆไปดิ stun รัวๆไปดิ Excel ว่าไงครับ Excel ว่าไงครับ โอเค สวยงาม ตอนนี้ฟาร์มผมเต็มหมดแล้วนะ ผมไม่ได้อัพเพิ่มแล้วนะครับ ผมก็จะเอามาลงกับพวกดามง damage แทนนะ อ่า โอเคครับ เอามาอีกสักตัวหนึ่งไหม เอามายืนอีกสักตัวหนึ่งครับ เออ อัปเกรดไปเลย อัปเกรดไปเลยครับ อ่า ช่วยกัน ช่วยกันช็อตหน่อย ช่วยกันช็อตหน่อย นี่ครับ ก็ใช้เงินไม่เยอะในการอัปเกรดนะครับ แต่แค่มันไม่ได้ยิงไอตัวล่องหนเฉยๆนะ มันไม่ยิงตัว hidden นะครับ ต้องระวังดีการใช้นะครับ เออ ถามว่าดีไหมก็ดีนะครับ แต่ว่าผมว่าไอ้ Slugger ดีกว่านะครับ มันไม่มีให้ผมมาสิตอนเนี้ย โอเค อัพเป็น เอ่อ minigun ทองมาแล้วกันนะครับ โอ้ดูดิ กระตุกกระตุกไม่ได้เดินเลยนะครับ เอา minigun ทองมายืนหน่อยครับ อ่าฮะ นี่ครับ ตุกกระตุกไม่ได้เดินนะครับ ไม่ได้เดิน นี่ใครมาอยู่ข้างหน้า ใครมาอยู่ข้างหน้า ต้องกดหน่อยครับ โอเค กดเพื่อความยิงเร็วหน่อย โอเคครับ อัปเกรดมา ไม่ได้เดินครับ ผมบอกเลย ว่าไม่ได้เดินแน่นอน อ่ะ อัพมาอีกครับ ต้องการเพิ่ม เอ่อ ตรงนี้แล้วกัน นะครับ ก็จะได้แบบ ไม่ได้เดินนะ ระยะการยิงเป็นไง โอเคครับ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ โอเคครับ นี่ Freezer นะครับ อย่างเท่เลย อย่างเท่เลยทุกคน ไปสบายแล้วครับตอนนี้ อ่ะ แล้วผมจะอัพ เอ่อ เจ้า commander นะครับ เป็นเลเวลตันครับ เพื่อให้ Freezer ยิงเร็วขึ้นด้วยนะ โอเคครับ นี่เป็นไง ไอตัววิ่งเร็วก็ไม่ได้ออกมาครับ ตัวนี้ก็โดน stun รัวๆ stun รัวๆครับผม เอ๊ะ มันยิงตัวเดียวกันทำไมวะเนี่ย ผมต้องปรับแล้ว ต้องปรับแล้ว ต้องปรับเป็น เอ่อ random ครับ หนึ่งตัว random ไปลูก โอเค นี่ครับ จะมีหนึ่งตัว random นะครับ อีกตัว อีกสองตัวยิงหน้า โอเคฮะ เดี๋ยวผมเพิ่มสักหน่อยแล้วกัน เพิ่มสักหน่อยแล้วกันนะครับ จะได้รู้ว่ามันวางได้กี่ตัวครับ ไม่ เพิ่มตรงนี้สักหน่อย โอเคครับ แบบนี้เลย แบบนี้เลย นี่ครับ โอ้โห เป็นไง แค่แข็ง แค่แข็งกันแบบนี้ เอา ยิงเร็วกันไปหน่อย โอเคครับ นี่ easy เลยครับ easy เลย minigun ทองมาอีก นี่ครับ เพิ่ม damage หน่อย เพราะเดี๋ยวสู้บอสไม่ได้นะครับ จัดกันหน่อยครับ ผมจัดกันหน่อย damage ไม่ค่อยมีช่วงนี้ อย่าลืมว่ามัน มัน เออเขาเรียกว่าอะไรนะ มัน slow ได้นะครับ แต่ว่ามัน damage มันไม่ได้แรงนะครับ มัน damage สองเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย พวก minigun พวก accel อะไรอย่างงี้ต้องลงนะครับ ไม่งั้นมันจะเดินไม่ไหวนะ มันจะยืนไม่อยู่นะครับ เออ แบบนี้ครับ slow แล้วต้องยิงด้วย โอเคฮะ นี่เป็นไง สี่ตัวแล้วนะครับ จริงมันลงได้อีกนะ แต่เดี๋ยวค่อยลงแล้วกันนะครับ ผมขอลง minigun ก่อนนะ เอา minigun มาแบบใส่รัวๆครับ ตอนนี้ยังมีตังค์อยู่ก็ใส่ยับไปเลย อืม ผมมีแผนนะครับว่าจะเก็บไอ้กล่องทองอีกสักกล่องหนึ่งนะครับ อยากจะเปิดมาแล้วก็ลองดูซิว่าเราจะได้ตัวอะไรนะครับ เราจะโชคดีได้แบบตัวโหดๆอีกหรือเปล่านะครับ ว่า minigun นี้มันก็ ก็โหดอยู่นะครับ ผมว่ามันก็เจ๋งอยู่นะ ดูดิ เออ เราทำ damage ได้แล้วนะครับ ทั้ง damage ทั้ง slow โอ้โห เท่จริงอะไรจุงเบยขนาดนี้แหละ อะไรมันจะจุงเบยขนาดนี้ครับ โอ้โห ระยะยิงเป็นไงครับ minigun โอ้โห ใช้ได้ว่ะ เฮ้ยไปยืนตรงนี้ด้วย ตรงนี้มัน ตัวนี้มันเหงาอะตัวเนี้ย ตัวนี้มันเหงาครับ นี่ครับ Sludger มาครับผม ไปขิงหน่อยครับ โอ้เขาขิงหน่อยครับ โอ้ขิงครับ เอา Sludger มาขิงผมครับ นี่ โอ้โห มาขิงเฉยเลยนะครับ ดูดิตีโป๊กปัก Sludger มันแข็ง แข็งแบบแข็งเป็นหมู่ครับ ผมแข็งแบบคนเดียวอ่ะ เออ แต่ผมแข็งไกลกว่านะ เอ้ย เนี่ยเห็นปะไม่ได้เดิน บอกเลยไม่ได้เดินครับ นี่คือสุดยอดแห่งการวางแผน แค่หน้าประตูบอสก็ตายแล้วมั้ง นี่ครับ ไม่เดินครับ สามเก้า โอ้โห ดู อะไรมันจะ easy to kill ขนาดนั้นนะครับ อ่ะ ครับมา เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ ถึงเวลาขายฟาร์ม ขายฟาร์มทิ้งครับผม บอสจะออกมายัง บอสจะออกมายัง บอสออกมาแล้วนะครับ โดนยิงแล้วนะครับ ตอนนี้ เปิดความแรงของ damage หน่อยเป็นไง โอ้ช่วยกันยิงครับ บอสเหรอบอสเหรอ บอสเหรออันนี้มันยิงอยู่นะครับแต่ว่าแค่มันไม่ stun เฉยๆนะ โอ้เอาว่ะ โดนเผาครับ แอ็กเซลโดนเผาครับไม่มี damage เลยฮะ แต่ minigun ผมยังอยู่ ว่าไม่ถึงตรงนี้หรอกครับโอ้โดน stun ด้วยครับ minigun ผมตายแล้วตายแล้วไม่นะ ไม่นะ ไม่มีทางหลุดหรอกครับยังไงก็ไม่ถึงตรงนี้แน่นอน ยิงแล้ว minigun โอ้โหเรียบร้อยครับผมเจ้าบอสกระจอกแบบนี้เนี่ยเดินกระโดดเหยียบด้วยอืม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  โอเคนะครับก็จบไปนะครับสำหรับวันนี้กับการรีวิวนี่ครับ Freezer ของเรานั่นเองนะครับเพื่อนๆว่าเท่ไหมชอบไหมถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับ TDS นะครับ Tower Defense Simulator นะครับเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูกันอีกต่อไปแน่นอนนะครับแล้วผมก็เฝ้ารอคอยเหลือเกินนะครับให้มันมีอีเวนต์ใหม่ๆแล้วก็ได้ตัวละครใหม่ๆนะครับแล้วก็ใครที่พอที่จะแบกคาวบอยผมได้นะครับช่วยมาแบกผมหน่อยแล้วกันนะครับโอเคนะครับแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับต้องขอขอบคุณโอ๊คด้วยที่เข้ามาร่วมคลิปกันในวันนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใน part หน้าสำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับทุกคนบ๊ายบายจ้าจุ๊บๆ